สวัสดีค่ะ กับเช้านี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับกาแฟแก้วแรกของวันนะคะ เป็นแก้วที่เพื่อสุขภาพจริงๆ นั่นก็คือกาแฟดำค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอกาแฟดำ Black Coffee นะคะของ พี เอ็น ไอ Corporation ซึ่งนะคะกาแฟดำของ พี เอ็น ไอ Corporation นั้นดีและแตกต่างจากกาแฟดำทั่วไปยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ก็กาแฟดำหนึ่งซองใน พี เอ็น ไอ ของเรานะคะ นอกจากว่านะคะจะเป็นกาแฟดำเฉยๆแล้วยังให้ประโยชน์มากมาย เพราะว่าในหนึ่งซองนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีสารสกัดเจียวกู้หลานนะคะ สารสกัดงาดำเทออกจะเห็นเลยนะคะ จะเป็นผงขาวๆ แล้วก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ มูก้าแท้นะคะ แล้วก็มีสารสกัดตังกุย มีวิตามิน บี รวม มีเบต้ากลูแคนจากยีสต์นะคะ แล้วก็มีสารสกัดส้มสีแดงด้วย เรามาทานกาแฟดำด้วยกันนะคะ ก็ กาแฟแก้วแรกเช้านี้ เทกาแฟลงไปเลยค่ะ นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หอมไหมคะ หอมมากนะคะ ทำทานชงทานได้เองอร่อยอร่อยในเป็นแก้วแรกเลยค่ะ เป็นแก้วแรกของวันนะคะ ก็จะได้รับ คือบางท่านชอบนะคะ กาแฟดำก็สามารถเลือกกาแฟดำ พี เอ็น ไอ ด้วยนะคะ ก็นอกจากจะ ไม่อยากให้ว่ามีรสชาติความหวานแล้วนะคะ แต่ก็ได้ซึ่งสารสกัดมากมายอยู่ในซองนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กาแฟดำ พี เอ็น ไอ ค่ะ สวัสดีค่ะ